เช้าวันใหม่นี้ ฉันตื่นขึ้นอย่างมีสติ ฉันหายใจเข้าเพื่อเปิดรับพลังอันดีงาม ฉันหายใจออกเพื่อปล่อยความกลัวความกังวลออกไป ฉันตื่นขึ้นพร้อมก้าวสู่บทใหม่ในชีวิตอย่างมั่นใจ ฉันอาจไม่รู้ทุกอย่าง แต่ฉันรู้ว่าฉันมีคุณค่า ความไม่รู้ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือประตูที่จักรวาลเปิดให้ฉันเรียนรู้ ฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ฉันเพียงต้องอยู่กับสิ่งที่เป็นด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ฉันไม่ทำงานเพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อฝึกใจให้เบิกบาน ทุกงานที่ฉันทำคือสนามแห่งการยกระดับจิต ฉันยอมรับอุปสรรคด้วยใจนิ่ง ฉันจะไม่หลงไปกับพลังลบ แต่จะเปลี่ยนมันเป็นการให้อภัย ความเมตตา และการกลับมารู้จักตัวเอง ฉันคือแสงหนึ่งในที่ทำงานของฉัน ไม่ว่าฉันจะพูดกับใคร จะทำสิ่งใด ฉันคือผู้ส่งพลังที่ดี พลังใจ พลังแห่งความเข้าใจ ฉันปล่อยให้คำพูดฉันนุ่มนวลแต่มั่นคง ฉันเลือกที่จะให้ก่อนรับด้วยความสบายใจเสมอ หากวันนี้มีความยาก ฉันจะผ่านมันด้วยความสงบ ฉันรับรู้แต่ไม่ดูดซับพลังงานลบของใคร เพราะพลังงานลบของคนอื่นไม่ใช่ความรับผิดชอบของฉัน และไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องรับไว้ ฉันเลือกที่จะมีพลังของฉันเอง และฉันเลือกที่จะไม่ตอบสนองด้วยพลังงานระดับเดียวกัน ฉันสามารถเลือกความสงบ ฉันไม่หลงทางในสนามพลังของคนอื่น เพราะฉันเลือกที่จะอยู่ในสนามพลังของตัวเองอย่างมั่นคง ทุกคำพูดและการกระทำของฉันคือการปล่อยแสง ไม่ใช่การส่งกลับความมืด ทุกสถานการณ์ลบคือบทฝึกจิตที่จักรวาลส่งมาให้ฉันแข็งแรงขึ้น ฉันไม่กลัวความไม่เข้าใจ ฉันไม่แพ้ต่อคำพูดร้ายแรง เพราะฉันรู้ว่าฉันคือผู้ถือพลัง พลังที่ไม่อ่อนไหวต่อโลกภายนอก ฉันยังคงอ่อนโยนเสมอ แม้ในวันที่โลกไม่อ่อนโยน เพราะยิ่งผ่านความมืด แสงของฉันยิ่งสว่างอย่างชัดเจน ฉันมอบแสงเล็กๆให้โลกใบนี้ผ่านงานของฉัน ทุกสิ่งที่ฉันทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ คือการปลุกพลังแห่งความรักในใจฉัน และส่งต่อให้คนรอบข้างอย่างเงียบงาม ฉันให้จากความเต็มและอิ่มเอม อุดมสมบูรณ์จากภายใน เพราะฉันดูแลพลังตัวเองอย่างดี ฉันจึงมีมากพอจะให้ด้วยความอ่อนโยน ไม่มีการเสียสละที่ฝืนหัวใจ มีแต่การให้ที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราและเขาไปพร้อมกัน ฉันปล่อยให้ความเมตตาของฉันนำทางทุกการกระทำ ไม่ใช่ความเร่งรีบ ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความเข้าใจลึกๆ ว่าเบื้องหลังทุกคนล้วนมีบางอย่างที่เรามองไม่เห็น และการที่ฉันเลือกเมตตา คือพลังสูงสุดที่ฉันทำได้ ฉันทำงานนี้เพื่อฝึกใจให้กว้าง ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์คุณค่า ฉันไม่ต้องการการยอมรับจากใคร เพราะคุณค่าของฉันไม่เคยขึ้นอยู่กับเสียงภายนอก วันนี้ฉันให้ความสุขและพลังบวกออกไปด้วยความเบาสบาย ขอบคุณที่ฉันไม่ลืมว่าฉันเป็นใคร และฉันกำลังทำในสิ่งที่งดงามมากแค่ไหน ฉันไม่ได้ทำงานเพื่อแค่เสร็จงาน แต่ฉันกำลังส่งความรักออกไปในทุกสิ่งที่ฉันแตะต้องหรือลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การเขียน การขาย การบริการ ฉันส่งพลังแห่งความเมตตาลงไปในทุกกระบวนการ เพื่อให้ทุกคนที่ได้รับ รู้สึกถึงความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข งานของฉันคือเส้นทางที่ฉันฝึกใจ ฝึกการให้ ฝึกการเปิดรับ ฉันเปิดใจรับความสุขอย่างอ่อนโยนจากทุกการลงมือทำ ฉันคือผู้รับและผู้ให้ความรักในเวลาเดียวกัน ทุกการกระทำที่ทำด้วยความรักคือการเปลี่ยนโลกเงียบๆ ฉันไม่ต้องการคำชื่นชม เพราะการได้ทำสิ่งต่างๆด้วยความรัก ก็เปลี่ยนแปลงความถี่ของโลกได้แล้ว และฉันขอบคุณหัวใจของฉันที่เลือกเส้นทางนี้ ฉันส่งความรักออกไปในงานนี้ และเปิดใจกับความรักกลับมาจากจักรวาลที่ส่งคืน ฉันเชื่อมั่นว่าสิ่งที่มอบให้ด้วยใจบริสุทธิ์ จะย้อนกลับมาหาฉันในรูปแบบที่งดงามกว่าเดิมเสมอ ฉันจึงทำงานด้วยใจที่เบิกบาน ฉันไว้วางใจและสบายผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ ฉันรับพลังงานใหม่ หายใจออก ฉันปล่อยพลังงานลบทั้งปวง หายใจเข้าด้วยความมั่นใจ หายใจออกด้วยความเบาสบาย